ช่วงนี้นะเชื่อไหมครับเจอหลายๆเรื่องเลยเจอทั้งคนที่กำลังมีความรักอยากจะแต่งงานเจอคนที่แต่งงานแล้วตอนนี้ก็อยากเป็น single mom บ้าง single dad บ้างเต็มมีประเด็นปัญหาไปหมด แต่สิ่งที่เจอมากๆเลยก็คือว่า สามีภรรยาที่แต่งงานกัน เลิกกันหย่ากัน ลองทายดูสิครับหย่ากันเพราะอะไร อันดับแรกสุดเลยนะครับที่ทำให้สามีภรรยาหย่ากันเลยคือเรื่องของการเงิน และเรื่องการเงินที่สำคัญมากเลยคือเรื่องหนี้สินสามีภรรยาถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วต้องรับผิดชอบหนี้ที่อีกฝ่ายหนึ่งก่อยังไงบ้าง คืออย่างนี้ครับตามกฎหมายเลย สามีภรรยาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่จดทะเบียนสมรสกันปึ้งปุ๊บทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหลังแต่งงานถือเป็นสินสมรสนะครับหนี้สินที่เกิดขึ้นหลังแต่งงานก็จะเป็นหนี้สมรสด้วยเช่นกันตามกฎหมายเลยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าหนี้ที่เกี่ยวกับการจัดการบ้านเรือนนะครับจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวหรือจัดหาการศึกษาของลูกอุปการะคนในครอบครัว หนี้แบบนี้นะครับต่อให้เซ็นฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งต้องรับผิดชอบด้วย นะครับอันที่สองเลยหนี้เกี่ยวกับสินสมรสคู่สมรสต้องเซ็นยินยอมด้วยแบงค์ถึงจะยอมปล่อยกู้บางคนก็ไปบอกเลยผมยังโสดอยู่ผมยังไม่ได้แต่งงานแบงค์ก็ปล่อยกู้ นี่เมื่อปล่อยกู้เสร็จปุ๊บบังเอิญบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สามีภรรยาทั้งครอบครัวเลยอยู่ด้วยกันเลย แล้วเมื่ออยู่ด้วยกันปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งเกิดคนที่ไปกู้เกิดเบี้ยวหนี้ ถามว่าแบงค์สามารถยึดบ้านหลังนี้ที่เป็นสินสมรสได้ไหม กรณีนี้นะครับตามกฎหมายเลยบอกยึดได้ เหตุผลเพราะอะไรเพราะทางกฎหมายนะครับเขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณไม่รู้ ถัดมา หนี้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานด้วยกันของสามีภรรยาอย่างเช่นยกตัวอย่างสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสนะครับไปทำธุรกิจร้านค้าเปิดร้านกาแฟด้วยกันนะครับทำธุรกิจอะไรต่างๆด้วยกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นหนี้เกิดขึ้น ตรงทรัพย์สินตรงนี้ยึดได้เหมือนกันนะครับอันสุดท้ายเลยก็คือหนี้ที่อีกฝ่ายหนึ่งให้สัตยาบัน คือเซ็นยินยอมอันนี้แน่นอนนะครับตามกฎหมายเราเซ็นยินยอมเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องรับผิดชอบภาระนี้หนี้ด้วยแต่นี่ก็คือคุยเฉพาะหนี้ที่เกิดขึ้นหลังแต่งงานแล้วหนี้ที่มันมีก่อนแต่งงานเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยไหม อันนี้บอกไม่ต้องนะครับแนะนำเลยนะครับก่อนจะแต่งงานกับใครก็ตาม นะครับนอกจากความรักแล้วดูเรื่องเงินด้วย นะครับหาคนที่ดีมีรายได้ไม่เป็นหนี้ดีที่สุดครับ